ตัวจริงยืนหนึ่ง ด้านอาหารเสริมบำรุงผิวและสุขภาพแบรนด์ นิภา รังนกผสมวิตามินและคอลลาเจน คว้ารางวัล Top Brand Award 2024 วินาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับอาหารเสริมบำรุงผิวและสุขภาพชื่อดัง แบรนด์ นิภา ด้วยสุดยอดนวัตกรรมรังนกผสมวิตามินและคอลลาเจน ตัวช่วยสุดปังในการต้านฝ้าและดูแลผิวใส พร้อมเสริมภูมิคุ้มกันในหนึ่งเดียว ที่ล่าสุดขอตอกย้ำความสำเร็จและกระแสตอบรับที่ล้นหลาม จนทำให้ยอดการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยการคว้ารางวัลแห่งความสำเร็จ จากโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย ร้อยดวงใจสร้างไทยให้ยั่งยืน ครั้งที่ 33 กับรางวัล Top Brand Award 2024 ที่จัดโดยชมรมนักข่าวธุรกิจ และชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย
ค่ะ ชื่อมิ้นท์สรทันรัตนรุ่งศรีค่ะ เป็นตัวแทนของแบรนด์นิภา ผงวิตามินรังนกค่ะ
ค่ะ วันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เออ
ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยทุกเวทีเนี่ยนะคะ นิภาจะได้รับรางวัลค่อนข้างที่จะบ่อยเลย อันนี้ต้องบอกว่าอีกหนึ่งรางวัลที่ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ารางวัลนี้เราได้รับรางวัลดีเด่นด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าขอบพระคุณสำหรับลูกค้าทุกๆท่านทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ยังให้การสนับสนุนแบรนด์นิภาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าหลายๆท่านที่รับประทานไปแล้วเนี่ยเขาเห็นผลจริงๆ
อืม
ในเรื่องของการชะลอวัยลดฝ้าหน้าดูเด็กค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสูตรเดียวที่แบรนด์นิภาได้รับการเซ็นสัญญานะคะ 2 นวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของการกระชากฝ้าลดฝ้าเอาฝ้าออกจากหน้าได้จริงๆ แล้วก็เป็น 2 นวัตกรรมที่เรามีการจ่ายค่าสิทธิบัตรเจ้าเดียวเท่านั้นนะคะ ที่สามารถที่จะเอามาใส่ในแบรนด์นิภาได้ค่ะ โอ้โห บอกก่อนเลยนะคะ ด้วยวัยมิ้นก็จะเกือบจะ 50 แล้วนะคะปัญหาก็คือผิวแห้งและผิวเหี่ยวแล้วก็ริ้วรอยเยอะ
อืม
เป็นไปตามวัยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าฝ้าเรามันเยอะมาก มันหนามากเนี่ย เราก็ลองเยอะหลายวิธีค่ะ จนกระทั่งแบรนด์นิภานี่ดังจริง ในโซเชียลคือเด้งมาทุกวัน
อืม
จนเราต้องสั่งซื้อ พอเราสั่งซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากินแล้วเราเห็นผลจริงๆอ่ะ จนแบรนด์นิภาเขารู้สึกว่าทำไมชื่อเราอ่ะสั่งซื้อเยอะจัง เพราะเรากินเป็นประจำ
อา
เขาก็เลยติดต่อมาให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ on social
อืม
ซึ่งเราก็ยินดีมากๆ คือความประทับใจที่ได้กินนิภาเนี่ยก็คือเช้า 2 ช้อนเย็น 2 ช้อนนะคะ ก็คือชงกินเหมือนแบบว่าคอลลาเจนทั่วไปเลย แต่ว่าสิ่งที่เราได้จากการกินนิภาทำไมถึงประทับใจจน
อืม
รับเป็นพรีเซนเตอร์เพราะมันเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กระปุกแรกเลยค่ะ
อืม
สิ่งแรกเลยก็คืออย่างคนผิวเหี่ยวแห้งมากอย่างมิ้นวัย 50 อ่ะ มันจะรู้เลยว่าผิวเรานุ่ม ผิวเราฟูขึ้นผิวเราใสขึ้น
อืม
แต่พวกฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำอันนี้การันตีค่ะว่าเห็นผลจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบรนด์นิภาจริงๆก็ซื้อตามกระแสนะคะ
อืม
ไม่ได้คาดหวังเนาะแต่พอเขากินดีปุ๊บ เฮ้ยพอเราได้พูดคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะเราเลยรู้ว่าแบรนด์นิภาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสูตร original
อืม
ที่ดารานักแสดงอย่างพี่นัทมีเรียเนี่ยเขาก็รับประทาน
อืม
และอันที่2เลยก็คือเราใช้สารสกัดที่เป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ย24 ชนิด และอันที่3เลยที่ทำให้แบรนด์นิภาเนี่ยติดตลาดขายดีต่อเนื่องยอดสั่งซื้อซ้ำเยอะที่สุด เพราะว่าอย่างที่บอกว่า2นวัตกรรมค่ะ
อา
ที่เราได้ไอ้2นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยคือแทบจะไม่มีแบรนด์ไหนได้เลย นิภาเนี่ยนอกจากจะได้สิทธิบัตรได้ลงหน้ากระป๋องแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะสองสิทธิบัตรตรงนี้
อืม อืม
ก็คือตัวนี้เป็นนวัตกรรมทีโรเซิร์ตกับนวัตกรรมเหรียญทองนะคะ อันนี้เป็นตัวที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งอันนี้ชื่อว่านวัตกรรม Cell Enhance 2ตัวนี้ค่ะมันเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดอายุเซลล์ในร่างกายของเราให้เราดูเด็กให้เราดูโกงอายุทำให้เราดูเด็กลง 3-25 ปีถ้าคุณกินอย่างต่อเนื่อง
อืม
คือถ้า2ตัวนี้มารวมกันอ่ะมันช่วยจริงๆ เพราะมันมีการเซ็นสิทธิบัตรแล้ว แล้วก็สารสกัด 24 ตัวพวกนี้ก็ยิ่งช่วยกันไปใหญ่เลย มันจึงทำให้นิภาเห็นผลตั้งแต่กระป๋องแรกนะคะนี่คือความประทับใจที่ไม่รู้จะบอกยังไงว่า
ค่ะ
ยังต้องกินอยู่ทุกวันนะคะ
อืม ในส่วนของรสชาติล่ะคะ
ค่ะรสชาตินะคะก็คือเป็นรสชาติที่แบบเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆซึ่งมันทำให้เรากินง่าย
อืม
ในนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นผงคอลลาเจนเพียวๆที่แบบเฝื่อนๆเนาะที่เราเคยรู้จักเนาะกลืนยาก
อืม
คืออันเนี้ยเขาจะมีผงรังนกที่ใส่เยอะมาก ผงรังนกเนี่ยกิโลเป็นแสนค่ะ แต่เขาเอามาบดละเอียดเป็นผงเข้าเครื่องอบเข้าโรงงานที่ได้รับมาตรฐานสดแล้วก็สะอาด พอใส่สารสกัดเพิ่มเข้าไปอีก 24 ตัวกับ2นวัตกรรมปุ๊บอะมันเลยทำให้รสชาติออกมาอร่อยเลยค่ะ
อืม
อร่อย ถ้าใครที่เป็นฝ้าเยอะๆ หน้าดำเยอะๆ หรือผิวเมือกเยอะๆ ผิวแบบเอาตรงนะมิ้นจะ50ผิวเหี่ยวแล้วเนาะ
เออ
อยากผิวฟูผิวนุ่มอยากดูเด็กเร็วๆอะค่ะ เช้า2ช้อนเย็น2ช้อนไปเลยเพราะมันอร่อยไม่ต้องกลัวเปลือง
อืม
แต่ถ้าแบบไม่รีบไม่อะไรก็เช้า1ช้อนเย็น1ช้อน หรือถ้ากลัวเปลืองก็ขอให้กินวันละ1ช้อนแต่ขอให้กินทุกวัน
อา
ยังไงก็เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ โปรโมชั่นเอาจริงๆแล้วนะ1กระป๋องเนี่ยก็เกือบ990นะคะ คือจริงๆ1กระป๋องเนี่ยลดราคาเหลือแค่หลักร้อย แต่ต้องบอกว่าณวันนี้นะโปรเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าตอนนี้จะซื้อ 4 แถม 7 มั้งคะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เขาจะมีโปรเล็ก โปรใหญ่ แล้วก็โปรตุน
อืม
ลองกดเข้าไปในโซเชียลช่องทางไหนก็ได้เลยค่ะ จะ Facebook ก็ได้ TikTok ก็ได้นะคะ หรือว่าช่องทางไหนก็ได้ พิมพ์คำว่านิภามันขึ้นมาปุ๊บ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 เลือกโปรได้เลยค่ะ แต่มิ้นขอแค่อย่างเดียวว่าให้กิน
อืม
ซื้อไปอย่าไปวางหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ไม่สวยแน่นอน ซื้อไปเอาไปวางแบบโต๊ะกับข้าว ไม่สวยค่ะ ซื้อไปต้องกิน คือคุณจะเห็นผลตั้งแต่ เอาจริงไหม ตั้งแต่แก้วแรก
อื
คือกินเข้าไปอะสมมติเรากิน2ช้อนใช่ไหมแล้วเราท้องว่างๆเราจะรู้สึกเลยว่าแก้มเราอะมันจะแบบอุ่นๆอย่างนี้เลย แล้วถ้าเรากินก่อนนอนมันช่วยให้เรานอนหลับสบายด้วยค่ะ คือจริงมันช่วยหลายอย่างอะช่วยระบบฮอร์โมนผู้หญิงด้วยช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยช่วยทำให้ผิวสวยด้วยช่วยให้หน้าตึงด้วยช่วยลดริ้วรอยด้วยแต่ที่เด่นสุดคือกระชากฝ้าหน้าดูเด็กค่ะ